Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Porjai family
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ตรงที่วัดใหญ่ชัยมงคลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันแล้วนะคะ เด็กๆเริ่มร้อนแล้วไป ร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ
ขออุ้มหนูหน่อย
เออระวังรถค่ะระวังรถค่ะเดินรอลูกด้วยค่ะ
ร้อนระอุมากเลยค่ะ
อ่า
อุ้มล่ะ
อ่า
ไม่อุ้มแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามา
ไปไปข้ามไปฝั่งนี้
ประตูทางเข้าวัดแล้วนะคะ
เดียวเอง
ไม่ได้ร้อนอยู่
จุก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 
จิจิจุกกินข้าวเข้าไปเยอะนะคะ แล้วก็เดินมาวัดเลยนะเรากินข้าวหน้าวัดกันมาเมื่อกี้ร้านอะไรนะคะป๊าป๊า
ร้านก๋วยเตี๋ยวดาบโลดหน้าวัดใหญ่ชัยมงคลนี่
นี่ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่เราเดินเข้าวัดกันแล้ว คนเยอะอยู่นะคะช่วงนี้มันหยุด อ่า เราก็ถึงตรงลานวัดแล้วนะนี่ต้นไม้ใหญ่ มีเถาวัลย์เต็มไปหมดเลย
ว้าว
นี่สวยงามนะคะ นี่ จิจิหันหน้ามาหน่อยค่ะจิจิ ไป
จ๋า
สำล้อโบราณสำล้อโบราณ นี่ยังมีอยู่นะคะสำล้อโบราณ โอเค อ่า นี่เราก็เข้ามาตรงลานวัดเขาก็จะมีขายของนะคะ ด้านหน้าก่อนทางเข้าวัดนะคะ มีพวกผลไม้ดอง แล้วก็ร้านขายของทั่วไป
หนูอยากซื้อไอติม
อ่า เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อลูก อืม แล้วก็มีพวกของฝากที่ว่า เนี่ยค่ะ ที่มาวัดของฝากแล้วแบบ นี่ มีสร้อย
ให้สวยอ่ะ
อืม
มีที่ให้แม่ด้วยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ มีตุ๊กตาห้อยกระเป๋า อ่า ตอนนี้เราเดินเข้ามา สู่หน้าวัดแล้วนะคะ ใช่ไหมคะจิติ
รอด้วย
ร้อน
<laughs> ร้อนปะปาร้อน
ไม่ไหวค่ะอยากให้อยาก อยากให้ อยาก
อะไรนะคะ
อยากให้
ที่นี่จะมีเต่าไหมไม่มีเต่าหรอกมั้งมีไหม
ฮะ
ไม่มี นี่มีแต่โบสถ์ นี่มีแต่โบสถ์เขามีแต่โบสถ์ที่ว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย ก่อนนะคะ นี่ เข้ามาแล้ว
จะขึ้นไปข้างบนด้วยไหม
อ๋อหมามาไปปีนไม่ไหวค่ะ ถ้าจะปีนต้องแบบป๊าปีนค่ะ
หรอขึ้นไม่ไหวแล้วเหรอ
หมามาขึ้นไม่ไหวค่ะ ถ้าถ้าขึ้นไปถ่ายปีนข้างบนต้องเป็นป๊าป๊าแล้วค่ะ
ด้วยมันปีนได้ด้วยเหรอ
ขึ้นได้มั้ง
ก็ที่เราเคยขึ้นไปไง
เออที่ติตีขึ้นไปกับป๊าป๊าไง
รอบที่แล้วที่เรา
หนูไปด้วย
อ๋อเหรอ อ่า
ไปขึ้นไปด้วยกัน
ไปป๊าป๊าขึ้นไปกับจิจิกับลูก
มามาขึ้นไปด้วย
เอาเหรอเดี๋ยวมาตามขึ้นไป โอเค
ที่เห็นเต็มเลย
นี่
ที่เห็นเต็มเลย
ไปค่ะเดินไปค่ะเดินเดิน
ที่เห็นเต็มเลยอ่ะ
นี่
พอใจ พอใจหนู
ไม่ไหวแล้ว
หนูจำได้ไหมคะ พอใจตรงเนี้ย
ตรงนี้ทำไม
ไม่ไม่ต้องถ่ายแล้ว
<laughs> ตรงนี้ทำไม
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
เล่าก่อนเล่าก่อนตรงนี้ทำไมป๊าลืมไปแล้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะทำไงนะ
ที่เขาใส่ชุดแลนโบอ่ะ
เออไปดิ
แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย
อะไร โอเค
เฮ้ยพอเพลินเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ลูก
พอเพิร์นอันนี้ขึ้นไม่ได้ลูกขึ้นอันอื่นค่ะไปเราเดินเข้าไปข้างในข้างในกัน วิวแบบสวย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นี่เดินเข้ามาแล้ว มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ มันสะท้อนเห็นหน้าหมามา ใช่ใช่ใช่ นี่มีพระพุทธรูปตั้งเต็มไปหมดเลยนะคะ รอบวัดเลย นี่ค่ะ ไปแล้วตรงนี้เป็นหน้าที่ของป๊าป๊ากับลูกๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเดินตามขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงเท้าอ่ะ
ส่งต่อนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเดินกันขึ้นไปด้านบนนี้เนาะ ไป
ดูรองเท้าใส่แน่ๆรีบไปเถอะ
ขึ้นดีกว่าไป
มาฝากหน่อย
พอเพลิน
เนี่ยพอเพลินเตรียมขึ้นแล้ว
ขึ้นไหมคะ อ่าน่าพอเพลินเตรียมขึ้นแล้วพอเพลินฟิต
ฝากหน่อย
มามา
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ไปก็ไม่รอแล้วลูก
สู้นะมามาขึ้นนะ
เดี๋ยวมาตามขึ้นไปเรื่อยๆ
โอเค
จริงอ่ะไม่ใช่ยืนแอบยืนอยู่ข้างล่าง
มาเดี๋ยวเราขึ้นไป ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ
ขึ้นมาข้างบนค่ะเหนื่อย
โอเค เหงื่อเต็มเลยใช่ไหมครับอาจารย์ อ่ะ ดูพูดไม่ออกเลยดูเหงื่อดูจากเหงื่อ นี่ด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวป้าจะพาเดินวนดู อืม นี่ไม่รู้เขาทำอะไรโยนเหรียญลงไปด้านล่างนี้กัน อืม ไป เดี๋ยวเราจะลงกันละข้างบนค่อนข้างอบอ้าวนะ ดูดูวิวดูวิวจากด้านบนนี่ดูเด็กๆกำลังเดินลงไปข้างล่างแล้ว พอใจ ค่อยๆลงแล้วลูกไป ดูว่า ตอนเดินนี่เดินอย่างขึ้นอย่างมั่นใจ
เย็นเจี๊ยบเลย
แต่พอพอไปครับเข้าใจครับ
ค่ะ
น้องบอกว่าอยู่
เย็นมาก
พื้นร้อนจะจะแย่แล้วน้องบอกเย็นเย็นเย็น
ก็คงแบบมันร้อนเกินอ่ะก็เลยแบบเย็น
เออ อ่ะมามาคะ
ขอสองนิ้ว
เหนื่อยไหมคะร้อนด้วยนะคะข้างบนแล้วตอนนี้เราเดินลงมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากกินไอติมมาก
ดู อ๋อตอนนี้พอเพลินไม่ไหวอยากกินไอติมแล้วค่ะ
ค่ะ
ไหวไหมคะ
เหมือนจะไหวแต่ก็ไม่ไหว
ป้าจ๋า ไอติมอยู่ทางนู้นค่
โอเคเดี๋ยว
อ่า
ะ
เราเดินรอบวัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปกินไอติมร้านนี้ข้างนอกค่ะ
รู้แล้วค่ะ โอเคค่ะ
เดินรอบวัดก่อน
ไอติมอยู่ทางนู้นค่ะ
เดี๋ยวเราเดินให้ทั่ววัดก่อนนะคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
นี่ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์
นี่แหละเป็นโบสถ์เหรอเขาเรียกอะไรพระพระอุโบสถเหรอ
ใช่
ไม่
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเลยค่ะอยากให้อุ้มมากค่ะ
อุ้มไม่ไหวค่ะ
โอ้โหอุ้มไม่ไหวแล้วค่ะ
ตัวหนูหนักค่ะ ไม่เอาแล้ว
ไม่ ไม่ไหวแล้ว
นู่นตรงนู้นสะพานจำได้ไหมที่เราข้ามกันไปดู
ไม่ไหวแล้วไม่อยากเดินแล้วอ่ะ
แล้วสะพานอะไรอะคะ อ๋ออ๋อตรงนั้น
เดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาตรงนู้นกันดี
เออไปล้างหน้าล้างตาตรงนู้นกันก่อนนะ
ตรงนี้เป็นตรงไหนคะป๊าป๊า
ไอติมมาอยู่ทางนู้นไอติมนี่อยู่
พระนอนองค์ใหญ่นะ
อ๋อนี่ไงคะพระนอนองค์ให้ญ่
ทางนี
นี่พระนอนองค์ใหญ่นะคะ
มาจ๋าไอติมไม่
แล้วก็มีคนมากราบไหว้สักการะบูชากันนะคะ นี่
มาจ๋าไอติม
ค่ะเดี๋ยวเอาไปกินไอติมนะคะ
ไอติมไม่อยู่ทางนี้อย่าอยู่ทางนี้
อยู่ทางนู้นค่ะเดี๋ยวเราจะออกแล้วนี่นี่มาให้เห็นชัดๆเลยนะคะ
อยู่ทาง
นี่
เห็น
เอ
ตอนหนูกินข้าวเสร็จหนูเห็น
นี่ไงคะเราวนออกแล้วไงคะลูก
หนูจะเจอค่ะ
นี่ เมื่อกี้เราถ่ายมุมข้างๆนี่เราถ่ายนี่มุมนี้เห็นชัดเลย
ไม่ถ่ายแล้วมามา
นี่ พระนอนนะคะ
ไปงั้นเราออกกันแล้วเนาะ
องค์ใหญ่ โอเคนะเราออกกันแล้วไป
อ่าแล้วตอนนี้เราก็เดินเที่ยวชมวัดกันพอนะคะหมามะ
ครบรอบแล้วนะคะที่วัดใหญ่ชัยมงคลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ามามาชักเริ่มเบื่อนะคะนะ
อ่า
ค่ะสำหรับวันนี้วัดใหญ่เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะอย่าลืม
อ่าดู
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์ กดแชร์
subscribe กดกระดิ่ง
กด
กิ้งกิ้ง bye
กิ้งกิ้งบายบาย
บ๊ายบายพอเพลินไม่ไหวแล้วดูหน้าเพลิน
bye ไปกินติมกินต
ไปกินติมกันดีกว่าไป
ิม
ไม่